เฮ้ยนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยไอหม้อไฟแยกล่างได้นะครับเนี่ย
แรงครับไปหมดละ ไฟให้แบบความร้อนมันสลับกันไป
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ครับสวัสดีครับผมโหน่งโชว์ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวบ้านๆ by จำลองนะครับ
เอาเร็ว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 
ก็อยู่กับนี่ครับร้านเชฟจำลองครับวันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยแต่ไม่สนใจครับเดี๋ยวจะเรียกเขามาทำอาหารให้กินนะครับสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับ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 
เร็วครับเร็วครับ ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ตอนนี้ช้าไม่ได้
วันนี้จะมากิน ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
ไม่เบื่อพี่กินไม่เบื่อ
ไข่ตุ๋นเงินล้านเงินล้านนะครับก็ ยอดขายนี่เดือนละ 2,000 หม้อ
ครับ
นี่นะครับจะมาดูนะครับว่าเขาทำกันยังไง
วันนี้มาแจกสูตรเงินล้านที่คลิปพี่โหน่งเลยนะครับไข่ที่ร้านที่ใช้ทั้งหมด5ใบนะครับผมนี่ครับไข่5ใบนะครับเราจะตอกใส่เครื่องปั่นนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งตีมือเหมือนพี่โหน่งนะครับผมเราจะใช้เครื่องปั่นนะครับ ไข่5ใบครับ1 2 3นะครับ4 5นะครับผมไข่
เชฟเขาก็ใช้เครื่องปั่นนะครับแต่ว่าผมจะใช้มือครับใช้มือปั้นเลยนะ
ใช่ครับผม ไข่5ใบเสร็จแล้วนะครับก็น้ำมันพืชนะครับผมถามหลายคนครับพี่ทำไมต้องใส่น้ำมันพืชไอ้น้ำมันพืช เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ไข่มันไหม้นะครับติดกับหม้อนะครับผม
อ๋อ
ใช่และไข่
อันนี้เป็นที่ไข่ไม่ไหม้
ถูกต้องครับไข่จะไม่ไหม้ครับผม2นะครับก็คือน้ำนะครับผมน้ำนี่เราก็ใส่ประมาณนี้นะครับ1ตะบวยนะครับผมหรือ1ถ้วยตวงนะครับ
นะไม่ไหม้ไม่ไหม้ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยใส่ไปเลย
ใช่ใส่ไปเลยครับผมน้ำนะครับเสร็จแล้วนะครับผมนมสดนะครับนมสดเราใช้คาร์เนชั่นนะครับผมจะทำให้ไข่ขึ้นดีนะครับชั่นนะครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นนมจากเต้าครับ
นมจากเต้ายิ่งขึ้นเลยพี่
อะไรขึ้นวะ
ไม่ใช่ไข่นะ
<laughs>
นี่นะครับนมก็ประมาณ2ตะบวยนะครับ2ตะบวยตวงนะครับ ต่อไปนะครับผงอูมามินะครับผม
ได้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 
อันนี้คือผงอูมามิที่ร้านเราจะใส่ไม่เยอะเราจะใส่แค่นิดหน่อยนะครับผม
อ่า
ร้านเราจะไม่ใส่เยอะนะครับผงอูมามินะครับผม
ครับผมครับผม
<laughs> หลอกหยอกหยอกเดี๋ยว
ไม่ใช่ ใส่มากอร่อยมาก
ใส่แค่นี้นะครับผมกันร่วงนะครับน้ำปลาที่เราใช้แล้วก็ขอเซ็นเซอร์สูตรนิดนึงนะครับน้ำปลานะครับใส่นี่น้ำปลาก็1ตะบวยนะครับ
อ่า ครับผม
กับอีกนิดหน่อย จบแล้วครับ
จบแล้วกินได้แล้ว
กินได้เลยพี่กินได้เลยซดได้เลยครับผมอันนี้ซดได้เลยนะครับ
อ่า
นี่วุ่นวายนะครับลูกค้าครับจัดโต๊ะเลยครับผมนี่ครับลูกค้าก็เข้าตลอดเวลานะครับพอเสร็จแล้วเราก็ปั่น
อ่า
อย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านถามว่าทำไมไข่มันฟูจังทำไมมันฟูเยอะเพราะว่าการปั่นเนี่ยเราอัดอากาศเข้าไปในไข่ให้มันเยอะๆเยอะๆเวลาเราทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ดีมาก
อ่า อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมอัดอากาศมั่ง
ใช่เดี๋ยวเรามาดูหม้อนะ
ไข่ผมจะได้ฟูฟู
เรามาดูหม้อนี่เชื่อไหมว่าขายดีจนหม้อขาดครึ่งเลยครับ
เอาไม่ใช่เนี่ยอันนี้จานบินมั้ยเนี่ย
ขายดีจนหม้อขาดครึ่งนะครับตอนนี้
<laughs> นี่นะครับดูสภาพ
โอ้โหนี่คือหม้อไข่ตุ๋นนะครับเราขายกันแบบ
โอ้โห
ทุกวันนะครับคนล้างมืออีกก็ไปนั่งดูแม่ค้าล้าง
เฮ้ยนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยไอหม้อไฟแยกล่างได้นะครับเนี่ย
จริงแล้วหม้อไฟเราก็สั่งทำพิเศษนะครับ
แยกล่าง
แต่หม้อไฟเราสั่งทำพิเศษถามว่าทำไมเราต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเวลาเรา control ไฟครับเราจะหมุน
อ๋อหมุนหาหมุนหา
เราจะหมุนหาไฟได้นะครับ
อ๋อคือว่าไม่ต้องหมุนไฟ
ใช่
ใช้หมุนไอ้
ถูกต้อง
หมุนหม้อเอา
ถูกต้องครับผมเราออกแบบมา
อ๋อ ตอนนี้ก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไปในหม้อแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยครับผมใส่ก่อน
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยพี่เปิดเลยครับ พี่หนุ่มไฟแรงไหมครับ
ผมเป็นคนมีไฟ
ผมไฟไม่แรงครับไฟหมดแล้ว ไฟไฟไฟ
ก็ดื่มน้ำเยอะไปครับ
ไฟ
น้ำหมดอันนี้ก็จะ ใส่ไฟ
ใช่ครับผมใส่ไฟไปเลยครับเพื่อเป็นการ warm ให้ตัวหม้อเขาร้อนนิดนึง
อันนี้จะเป็นสูตรบางสูตรที่เขาก็จะใส่ทาเนยแต่ว่าอันนี้ใส่น้ำมันไปแล้วอ๋อ
ใช่ครับผม ของเราใส่น้ำมันไปแล้ว ใช่ครับนี่เราก็
อันนี้ตีฟองหน่อยนึง
ใช่
เสร็จแล้วก็ใส่เลยครับ
เพื่อความหอม
จะมี
ใส่หอมเจียวลงใส่ต้นหอมซอย
หอม โอ
นะครับอัตราส่วน้ที่เราตวงก็จะพอดี1หม้อเลยครับผมดูนะครับเห็นไหมครับหมดเทหมดก็จะหม้อพอดีเลย
เหรอครับ โอ้ยได้ไงวะเนี่ย
นะครับอัตราส่วนเราเป๊ะครับผม
โอ้โหเป๊ะอ่ะ
ก็คือ1หม้อพอดีเป๊ะครับผม
โอ้โหเชฟแม่งโคตรเป๊ะเลยว่ะ
ทำมาโหวันนี้ก็ วันหนึ่งไข่อยู่ประมาณทัก10แผง
จุดแข็ง
แผงหนึ่งทำได้6หม้อ
อ่า
ครับก็เฉลี่ยอยู่แล้ววันประมาณ60หม้อ
นี่ครับเดือนก็ประมาณเนี่ยนะครับประมาณ2 ใบ
ใช่ 60 หม้อ เดือนก็ประมาณ 2,000 กว่าหม้อครับผมปีหนึ่งก็ประมาณ
ครับผมครับผม
24,000 หม้อเราจับ180คูณเลยปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้ 8 ล้าน
ใช่ใช่ใช่ครับผมประมาณนั้น
<laughs>
ขายไข่อย่างเดียวก็รวยแล้วครับผม
อันนี้ก็ใช้แอลกอฮอล์เสร็จแล้วเราก็รอเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ step แรกเราใส่แอลกอฮอล์ไปก่อน3ก้อน
3 ก้อน
นะครับ3ก้อนเราก็รอเราก็ต้องคอยดูคอยคุมไฟนะครับเพื่อต้องการให้ไข่ขึ้นสม่ำเสมอเราก็ต้องคอยหมุน
อ๋อหมุนหา
เราก็จะหมุนเราก็เวลาหมุนเราจะมีมีด2เล่มอย่างนี้กดตรงนี้ไว้นิดนึง
อันนี้กดแล้วหมุนหา
แล้วก็หมุนไปใช่ครับเราจะหมุนของเราไปเรื่อยแต่นี่มันยังไม่ต้องหมุนเพราะว่าไข่มันยังไม่เริ่มเซ็ตตัว
ไฟ ครับผมครับผม
เราก็ปล่อยไว้ก่อนเราก็รอ
ได้ ช่วงรอคอแห้ง มีไหม
ตอนนี้ เวลางานครับเวลา
ได้
โอเคช่วง
นี่นะครับ3ไฟเนี่ย3ก้อนเนี่ยไฟขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้โหร้อน
โอเคครับพอแอลกอฮอล์3ก้อนเริ่มหมดแล้วนะครับผมเราก็ออกนะครับเราก็ใส่ใหม่นะครับผม เราก็จะเอาไฟมาวางไว้ข้างนอกนะครับ ไปเลยนะครับผม
โอ้โหนี่เชฟที่ชอบคือคน
ไฟแรงครับคนไฟแรงไฟแร้ง
โอ แรงนะครับเพราะว่าลูก 8 คนแล้ว
ใช่ไฟแรงไฟแรง ใช่ครับผมแล้วเราก็เอาแอลกอฮอล์ไว้ข้างนอกด้วยนะครับ
อ๋อ แอลกอฮอล์ไว้ข้างนอกนี่คือจะช่วยให้
ความร้อนมันเพิ่มขึ้นครับผมแล้วจะทำให้ไข่มันสุกเร็วนะครับ
เพิ่มขึ้นอ๋อนี่ครับมือกันหมุนครับหมุนหา
เนี่ยหมุนเราจะหมุน่เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะไม่เสถียรนะครับเราต้องการหมุนให้แบบความร้อนมันสลับกันไป
นี ครับผม อ๋ออย่างนี้นี่เองหม้อพิเศษ
หม้อนี้เราต้องออกแบบมาครับหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดครับผม
ครับผมอ๋อ เหรอมีหม้อพิเศษกี่หม้อเนี่ยกี่ใบเนี่ย
โอ้เยอะครับเยอะเยอะหม้อตอนนี้ที่ร้านมีอยู่ ประมาณทัก 70-80 หม้อ
เหรอ
ใช่ครับผมแต่ก็เราก็ดูหม้อที่มันเนียนๆหม้อที่ไม่ดำครับผม
เหรอหม้อที่มันโหนกนูนป่ะ
ใช่ครับเราต้องดูลักษณะของหม้อที่มันอูมๆนิดนึงครับพี่ หม้อนะหม้อไข่ตุ๋นนะพี่หม้อไข่ตุ๋นหม้อไข่ตุ๋น
<laughs> เอาหม้อ
เราต้องคุมไฟตลอดเวลาครับเพื่อให้ได้ไข่ตุ๋นที่ น่าทานที่สุดนะครับ พอไข่เราเริ่มบวมแล้วนะครับ หรือว่าไข่เราเริ่มพองนะครับผม เราก็จะใส่เครื่องนะครับ ท็อปปิ้งก็เป็น
เครื่องนี้มีอะไรครับท็อปปิ้ง
มีปลาหมึกครับผมแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยครับ
อ๋อ
ส่วนมากก็ทะเลครับ ลูกค้าก็ กุ้งหมึกอย่างนี้ครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
ท็อปปิ้งนี่เป็นปลาฉลามได้ป่ะ
ได้พี่ได้เนื้อฉลามเราเอามาหั่นได้นะครับผม <laughs> พี่จะกินปะล่ะ <laughs> อันนี้ก็ปูโดนทำร้ายนะครับ
อ๋อรถอัดเลยเหรอ
ใช่ครับผม ไปครับผมวันนี้พบกับเชฟขี้มาอ๋อไม่ใช่เอาคนละรายการคนละรายการเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดช่องผิดช่องเนาะ
เอาผิดเจ้าผิดเจ้า
โอเค อันนี้พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับพี่พร้อมเสิร์ฟครับ
ไปครับไปครับ
ไม้ปิงปองนะครับ
มีไหมปองเป็นไง
เราใช้ไม้ปิงปองนะครับ
อ๋อต้องมีโต๊ะปิงปองด้วยเด็
ใช่ครับ
ตอนนี้ครับนี่ครับเป็นเทคนิคการเข็นมาต้องเข็นมา
ต้องเข็นมาครับผม
อ๋อ อย่างนี้ครับแล้วไปเสิร์ฟ
ใช่ครับมาครับพี่หน่งต้องเปิดเองสิพี่หน่งเปิดเองครับ
โอ้โหมาเลยครับมาเลยครับนี่นะครับไข่ตุ๋นหม้อไฟมาแล้วนะครับ
มันบังมันบังมันบัง
เดี๋ยวเขาจะจับหูรอเลยครับ โอ้โห นี่ไข่ตุ๋นหม้อไฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาดูเนื้อข้างในกันครับ ชุ่มฉ่ำ นุ่มนวล ต้องเป่าก่อนครับร้อน รสชาตินี่นุ่มนวลครับหอม ตัวนี้ต้องใช้เทคนิคการเป่าก่อน ไปดูครับเนี่ย นี่ก็จินนี่มาทดสอบนะครับ จินนี่ก็โอ้โหเพิ่มกุ้งเพิ่มกุ้งแหม อาจจะไม่กินเลย สลับช้อนกันดีๆเป่ากันเป่ากัน ดีดีดี โอ้โหเต็มปากเต็มคำนะครับด้วยความรวดเร็ว ไปครับไปครับครับโอ้ ร้อนไหมครับ ร้อน ต่อ